สวัสดีครับมื้อนี้ทั้งช่องสิพามาชมร้านอ้อยนะครับอยู่แถวบ้านนะครับ ตอนนี้ เพิ่นเปิดร้านใหม่นะครับรถก็ทันได้หลายนะครับเป็นเวลาตอนค่ำนะครับ ตอนนี้ครับ นะครับรถอ้อยเพิ่นก็สิขึ้นรถไปแล้วนะครับ เปิดร้านใหม่นะครับ นะครับ ครับเปิดได้หลายมื้อแล้วครับ นะครับมาชมนำกันเลยนะครับเพิ่นโหลดอ้อยเพิ่นก็สิโหลดจังซี่นะครับเพิ่นใส่แมคโครนะครับ ใส่รถแมคโครนะครับ ก็สิมีรถอีแตนนะครับจอดอยู่นั่น มาขายนะครับเพิ่นก็สิโหลดใส่รถ10 ล้อจังซี่เลยนะครับ นะครับ ครับเพิ่นก็สิลาก นะครับเพิ่นลากนะครับ อุ้ยแน่นอนครับ อุ้ยรถน้อยนะครับนะครับรถน้อยลากรถลากพ่วงเลยนะครับนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ แน่นอนนะครับเพิ่นเอารถน้อยนะครับรถไถน้อยลากนะครับนะครับลากพ่วงขนาดนี้ครับ นะครับ ครับสุดยอดเบิ่งนำกันนะครับเมื่อเปิดเพิ่นเปิดร้านใหม่นะครับตอนนี้อ้อยกับท่านในหลายนะครับ นะครับเพิ่นสิใส่แมคโครคันนี้ยกนะครับนะครับคันนี้ยกโหลดใส่ตัวนี้นะครับ โหลดใส่ลูกพ่วงตัวนี้นะครับเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับ รถมีรถมารอถ่าค่ำแล้วนะครับอาจจะมีรถมาเพิ่นมาขายเบิดครับว่าทั้งช่อง อยู่ติดบ้านเลยครับร้านติดบ้านเลยนะครับนะครับ เอาเบิ่งนำกันนะครับว่าเพิ่นสิโหลดจังไดนะครับ นะครับ เอาเบิ่งเพิ่นสิถอยนะครับ ทำกันนะครับ ชมกันนะครับว่าเพิ่นสิถอยเอาได้ครับฝีมือนะครับ นะครับโอ้ รถเล็กแต่ใจใหญ่นะครับรถเล็กแต่ใจใหญ่นะครับบอกเลยว่าลากพ่วงนะครับนะครับ นะครับชมกันนะครับ นะครับเบิ่งนำกันนะครับ นะครับ มันได้ถอยมานะครับมาโหลดอ้อยใส่นะครับมาโหลดอ้อยจากรถคันนี้นะครับจากแมคโครตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับเบิ่งนะครับว่า เพิ่นสิโหลด แบบไหนครับยกใส่แล้วครับหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับเพราะว่า เพิ่นแถวบ้านทั้งช่องเนี่ยเพิ่นก็เคยเฮ็ดอ้อยอย่างเดียวนะครับเนี่ยครับเพิ่นก็จะเอาใส่รถ ปิกอัพมาจังซี่นะครับมาขายนะครับ นี่ก็สิเป็นรถตู้แต่งจังซี่นะครับเนี่ยครับ รถตู้แต่งจังซี่นะครับเนี่ยครับที่เพิ่นเฮ็ดบรรทุกแล้วก็เป็นรถอีแตนนะครับนะครับ นะครับมาชมนำกันนะครับอ้อยก็กำลังเข้ามาหลายนะครับนะครับ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดอ้อยกันนะครับนะครับเพิ่นสิถอยไปจั่งใดน้อเนาะ <laughs> เบิ่งชมกันเลยนะครับนะครับ บรรยากาศดีๆยามมื้อแลง นะครับเบิ่งนำกันเลยนะครับนะครับเพิ่นสิลากมาเอามาโหลดตรงนี้นะครับ เอามาโหลดแมคโครนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนโหลดนำกันเลยนะครับนะครับ นะครับ บรรยากาศดีๆยามมื้อแลงนะครับเนี่ยครับเพิ่นสิแต่งรถตู้นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะครับเพิ่นสิแต่งเป็นรถตู้คือแบบนี้ครับต้องตัดจังซี่นะครับแล้วก็มีรถตุ๊กๆนะครับรถอีแตนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับเบิ่งเอานะครับ อุ้ยรถเล็กนะครับรถคันเล็กๆนะครับใจใหญ่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เดี๋ยวครับครับเบิ่งเลยครับนะครับ นี่รถคันนี้อาจจะ24แรงนะครับเป็นโคโบต้า24แรงเองนะครับคันเล็กๆนะครับลากคุณนะครับตรงนี้ครับ นะครับเพิ่นนี่โค้งมาใส่อ้อยนะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่า บ้านแล้วเพิ่นก็สิลากใส่แมงสินะครับไปโรงงานนะครับบ่แม่นลากจังซี่นะครับเฮ้ยเพิ่นลากตัวเปล่าออกมานะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องกันนะครับเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเพิ่นเดี๋ยวมาเทียบแล้วครับ เพิ่นสิโหลดใส่รถได้นะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เป็นเวลาตอนค่ำนะครับมาชมกันแล้วว่าเพิ่นสิโหลดแบบใดนะครับชมนมกันเลยนะครับนะครับ รถอ้อยก็มาเรื่อยๆค่ำมันเพิ่นก็มานะครับว่าตอนนี้รถดัดแปลงเพิ่นนี่คือเพิ่นต้องมีไฟทุกคันนะครับคันนี้ก็มีนะครับนะครับมาอีกแล้วครับ ตอนนี้รถเก่ารถมือสองรถราคาถูกๆนี่ก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับหาเงินหาหยังก็ได้นะครับ เขาก็ ต่อว่าใส่ไว้จังซี่นะครับว่าแล่นในแถวนี้นะครับเราบ่ได้เข้าไปในเมืองนะครับ เราบ่ได้เข้าไปในเมืองเราสามารถ แล่นแถวนี้ได้นะครับเอาแล่นมาจากสวนนี่นะครับนี่ครับแบบอ้อยยังใกล้ๆเราก็แล่นข้ามเลยนะครับ ที่มีรถมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ อุ้ยฝีมือมากๆเลยนะครับนะครับคนขับครับ นะครับ แล้วแต่ว่าตอนเพิ่นโหลดใส่นะครับ นะครับตอนเพิ่นโหลดใส่นะครับไปแล้วก็มีนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยนะครับเดี๋ยวทั้งช่องก็สิลงไว้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนไปขึ้นในสวนพร้อมนะครับเขาเคยขึ้นใส่รถตุกๆมานะครับ อุ้ยฝีมือมากๆนะครับบอกเลยว่าคนขับเพิ่นถอยออกมานะครับ แต่บ่รู้ว่าตัวแม่สิไปไสนะครับอยู่ไสนะครับเพิ่นสงสัยเอาไปขึ้นไว้ในสวนนะครับว่าจั่งใดก็บ่รู้นะครับ นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเพิ่นเปิดร้านใหม่มันก็เปิดได้มื้อสองมื้อแล้วล่ะครับแต่ว่า ก็ เพิ่นก็ทันได้ตัดก็มีเนาะครับเพราะว่านี่ไปแล้วครับโอ้ยสุดยอดมากๆนะครับ เราถ้าเบิ่งมันสิโหลดบัดจังว่าเพิ่นโหลดใส่นะครับ เอามาเพิ่นโหลดใส่นะครับเดี๋ยวทั้งช่องสิถ่ายเบิ่งนะครับเบิ่งคลิปกันยาวๆเลยครับเนี่ยครับเพิ่นสิโหลดแมคโครคันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวรอไปชมตอนโหลดเลยนะครับชมตอนโหลดนำกันเลยนะครับนะครับ นะครับเบิ่งนะครับเพิ่นกำลังขึ้นขับแล้วครับเพิ่นสิโหลดใส่นะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดนะครับ แต่เบิ่งว่าสิได้ไปขอสลิงให้เพิ่นบ่นะครับ นะครับเบิ่งเอานะครับ ต้องขอสลิงเลยนี่ นะครับเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดนะครับ นี่ครับเบิ่งเอานะครับ ก็ฝากกดติดตามครับเนี่ยครับ รถเพิ่นใช้แมคโคร SK 200 นะครับ บ่ฮู้ว่ารุ่นใดนะครับ ว่าทางช่องก็บ่ได้มีความรู้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาไปเกาะสลิงนะครับ นะครับ เพิ่นนี่ก็สิเกาะสลิงแบบนี้นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ยูทูบอีกวัน โอ้ย
สิเกาะ มาเกาะสลิงซอยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวครับ เพิ่นก็สิเกาะสลิงลักษณะนี้นะครับ ยกเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นลานอ้อยโชคสกุลมีนะครับ นะครับ ที่หน้ารถแมคโครเพิ่นนะครับ เนี่ยครับ เพิ่นสิยกลักษณะนี้นะครับ เบิ่งบัดเพิ่นสิโหลดใส่นะครับ นะครับ นะครับ ค่ำแล้วเด้อครับ บาดสิฟ้าบาดสิมืดหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ เบิ่งนะครับ นะครับ เบิ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ เบิ่งนะครับ นะครับ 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 เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้นะครับ เบิ่งคลิปกันยาวๆ เลยนะครับ นะครับ เบิ่งว่าเพิ่นนะครับ ก็ต่อคิวกันเข้ามานะครับ นะครับ นะครับ รถเก่าๆ ก็มีประโยชน์นะครับ ครับ นะครับ นะครับ ชมกันยาวๆ ไปเลยนะครับ นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ นะครับ ทั้งช่องนะครับ แล้วก็รถเพิ่นก็สิเข้ามาแต่ละคันแต่ละคันนะครับ นะครับ จอดอยู่นะครับ อ้อยสดๆ เลยนะครับ ว่าทางนี้ต้นไม้เพิ่นดีมีแต่อ้อยสดทั้งนั้นนะครับ เพิ่นสิบ่ค่อยจุดนะครับ สดๆ เลยนะครับ นะครับ ได้ทำการเปิดไฟแล้วนะครับ นะครับ ว่าแล้วแล้วก็ได้ไปขึ้นตาชั่งนะครับ ชั่งรถเป่านะครับ ครับ ชั่งรถเป่ากันนะครับ แล้วก็รับตังค์นะครับ เพราะว่าเอาไปเลยครับ แล้วก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ แล้วก็สิได้เอารถเข้าแล้วนะครับ บัดนี้ครับ มันสิค่ำแล้วนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกนะครับ